ผมอาตูอีกแล้วครับผมวันนี้อาตูจะพามาทำอะไรเอ่ยก็พอดีลูกค้าเจ้าประจำครับสั่งให้ตัดยางเป็น แผ่นอย่างนี้เพื่อจะไปใช้ในอุตสาหกรรมเขาครับ เป็น100ชิ้นผมก็เลยตัดแล้วก็จะมาทำคลิปการตัดยางให้เป็นเส้นครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตัดพวกนี้หรือไปทำโครงหลังคา ไอ หลังคาศาลาหรือไปทำกำแพงหรือไปทำชุดโต๊ะเก้าอี้รองนั่งอะไรต่างๆให้เป็นเส้นแบบนี้ครับ นี่ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นเส้นอย่างนี้ เส้นอย่างนี้เราก็จะเอาไป เป็น ที่รองนั่งรองนอนทำเก้าอี้หรือ อะไรต่างๆเนาะตัวนี้สามารถทำไอ้รั้วได้กำแพงได้อะไรต่างๆแบบนี้ครับบางคนถ้าจะทำก็เลือกไอ้ตัว ที่มันสวยงามยางที่มันมีลายสวยงามอะไรต่างๆว่ากันไปเนาะแต่ก่อนอื่นถ้าจะมาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตัดครับเดี๋ยวผมพาไปตัดก่อนเลยครับผมก็ได้ยางมาหนึ่งวงครับ หนึ่งวงเสร็จก็ตัดแก้มยางเลยครับนะตัดไปเร็วๆเลย เอาครับ เป็นอันเสร็จครับ มันก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม อย่างนี้ จะทำให้เป็นเส้นเราก็ต้องตัดนี่ครับต้องตัดนี่ วิธีการตัด ผมจะใช้จิ๊กซอว์ครับ ชอบใช้จิ๊กซอว์ครับถึงมันจะช้าหน่อยอะไรหน่อยแต่มันปลอดภัยถ้าเจอใบใหม่ๆคมๆมันก็ไปเร็วเนาะ และกลิ่นไม่ค่อยเหม็นถ้าเราใช้พวก แท่นหินเจีย พวกลูกหมูครับไฟเบอร์ตัดเนี่ยกลิ่นเหม็นมากครับเหม็นเข้าจมูกแสบครับผมก็เลยใช้ตัวนี้ดีกว่ายิ่งถ้ามีจิ๊กซอว์ตัวใหญ่ๆนะแล้วก็ใบตัดเหล็กนะมันก็ยิ่งมีพละกำลังเยอะแต่ผมมีตัวเล็กผมไม่มีตัวใหญ่ก็อาจจะใช้พละกำลังโอ้พูดผิดถ้ามีจิ๊กซอว์ตัวใหญ่เนี่ยใช้พละกำลังน้อยเนาะมันก็จะเร็วแรงเนาะแรงผมมีตัวเล็กๆหน่อยอาจจะใช้แรงเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวผมมาตัดครับผมจะตัดครึ่งก่อนแล้วเก็บ เราก็จะมาตัดก่อนครับผมก็จะทำง่ายๆใส่สอดเข้าไปตรงแท่นที่ผมวางไว้ทำไว้ชั่วคราวนี่แหละ ไว้เวลาทำงานอย่างนี้ก็ทำไว้ชั่วคราว แล้วก็ตัดเลยครับ เอาละครับ มันก็จะขาดมาเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม เราก็ได้ใช้ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละ ที่ไปใช้ประโยชน์ จะไปทำม้านั่งทำเก้าอี้ทำชิงช้าทำรั้วอะไรต่างๆได้พวกนี้ครับหรือจะไปทำ มุงฝา ผนัง ศาลาเล็กๆครับหรือเป็นหลังคาเล็กๆได้นี่ครับส่วนผม ก็จะเอาตัวนี้มาทำงาน ให้ลูกค้า <laughs> โดยจะตัดเป็นท่อนๆท่อนๆลักษณะแบบนี้แหละครับ โอ้ ท่อนๆลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็ตัดไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวก็มาเทียบแล้วก็ วัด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 แล้วก็ตัดโอเค นี่แหละครับ งานที่จะต้องตัดของผมแล้วก็ให้รู้ว่า ยางเวลาเรา ตัดให้เป็นเส้นๆตัดกลีบแบบไหนทำแบบไหนครับเอาไปใช้ประโยชน์แล้วแต่ใครเลยจะไปทำอะไรต่างๆนานาเนาะวันนี้ก็ อ่ะ พอแค่นี้ครับอีกหนึ่งไอเดียคือจริงๆทำคลิป2คลิปแล้วครับตัวนี้แต่คลิปไม่ค่อยวิ่งคนไม่ค่อยเห็น <laughs> เลยก็ทำอีกมาเรื่อยๆเผื่อได้เอาไปใช้ประโยชน์มากโอเคครับพบกับอาตูอีก หลายๆคลิปต่อไปครับข้างหน้าเนี่ยจะคลิปมีดีมีประโยชน์ต่างๆทำให้ชมโอเคครับสวัสดีครับ